สวัสดีครับอยู่กับผมหาญเกษตรฟาร์มสำหรับคลิปนี้นะครับพามาชมผลงานเจ้าหมูทองซึ่งเกิดจากแม่วัวไทยพื้นบ้านนะครับ เพศผู้ครับอายุแปดเดือนครับ เกิดจากแม่วัวไทยพื้นบ้าน ติดโบ๊ทไม่เข้มนะครับ หมูทองเนี่ยเขาเป็นวัว ลูกกระทบบาซินนะครับ ไม่ติดโบ๊ทครับ ต้องใส่กับแม่วัวติดโบ๊ทเข้มครับลูกออกมาแดงสวยมากครับ ดูจากการพัฒนานะครับวัวแปดเดือนครับ ความสูงนี่ ไล่เลี่ยกับแม่แล้วครับ ได้โครงสร้างจากพ่อนะครับ ได้คำความยาวนะครับโครงสร้างใหญ่ สีก็อาจจะไม่แดงเจ๋นะครับแต่ได้โครงสร้างครับ ได้โครงสร้างความยาวครับ นี่ครับ ดูองศาลึงครับ มาดูแม่ครับ แม่ขาวติดโบสไม่เข้มนะครับวัวไทยพื้นเมืองครับ หลังจากการพัฒนาครับดูแม่ครับ แม่นี่สะดือแทบไม่มีเลยนะครับ เปรียบเทียบกับของลูกครับหลังจากการพัฒนาครับดูครับ ได้รับการ ถ่ายทอดพันธุกรรมจากพ่อนะครับ เลี้ยงง่ายกินยากกินครับวัวไทยพื้นเมืองครับอีกหนึ่งทางเลือกของชาววัวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมนะครับสวัสดีครับ